สวัสดีครับกับวันนี้กลับมาพบกับครัวคุณไอรีนนะครับ วันนี้เราจะทำไก่อบปี๊บนะครับ เราดูส่วนผสมนะครับวันนี้คุณไอรีนผสมหมักอะไรไปบ้างครับ
หลายอย่างค่ะส่วนผสม
ครับ
มีเหล้าพริกไทยดำ
เรา พริกไทยดำ
รากผักชี
รากผักชีครับ
รากผักชี เม็ดผักชี
เม็ดผักชีครับ
แล้วก็ปรุงรส
ปรุงรสด้วยรสอะไรบ้างครับ
ก็มีพวกผงปรุงรสอ่ะ
อ่ะขนงขนอฮะนะว่าไป แล้วก็วันนี้เราได้ใส่เหล้าบ๊วยไปครับผมใส่ไปสี่กระบวยเลย
ใช่
นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อมันจะชุ่มฉ่ำขนาดไหนนะครับ นี่ฮะก่อไฟอยู่นะครับรอสักครู่ครับ เสร็จแล้วนะฮะขั้นตอนการเตรียมของคุณไอรีนเครื่องปรุงนะฮะนี่คือเมนูไก่อบปี๊บซิกนิกมันหนักเลยเว้ยไหนนี่ไหวแล้ววะเนี่ยโอ้ยร้อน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  อ่านี่ฮะไก่อบปี๊บซิกนิกนะฮะ โอเค สวยงามมากนะครับ แล้วก็ช่วงระหว่างนี้นะฮะ แล้วก็ เอาน้ำมันนะกับน้ำผึ้งเดือนสิบสามชโลมไว้ก่อนนะลองตอนนี้ลองขั้นตอนนี้ต้องระวังนะฮะ เพราะว่ามันจะงองแงงฮะ
น้ำผึ้งเดือนห้าพอดีละเนี่ย
น้ำผึ้งเดือนห้าพอดีเลย มันจะงอกแงกนิดนึง นี่สูตรหมักไก่ของคุณไอรีนนะครับ อ่า เพื่อให้ผิวไก่มันชุ่มชื้นนะ เวลาอบมามันจะได้ดูสดชื่น ส่วนน้ำข้างล่างที่ใส่นะครับ ก็เป็นน้ำหมักไก่โอเคครับ นี่ครึ่งชั่วโมงครับมาดูกันนะฮะไก่เป็นไงครับ ไก่ซิกงิกโอ้โหผิว สวยมากเลยเห็นไหมฮะ
ต้องถ่ายจากทางนี้จะได้เห็นชัด
โอ้โหดูผิว
อื
เต่งตึงแน่ๆนะ
ม น่ากินมากเลย
ดูสิน่ากินมากเลย
หอมกลุ่น
โอ้โห
หอมกลุ่นเนื้อกรอบ
โอ้ เดี๋ยวมาดูอีกสักพักนะฮะ อีกสักครึ่งชั่วโมงนะนะเนาะ
อีกครึ่งชั่วโมงโอเคละ
โอเค เสร็จแล้วครับ ไก่ซิกงิกครับ ที่เห็นดำๆนะฮะ นี่คือน้ำผึ้งครับ ได้ความหวานของน้ำผึ้งเดือนสิบสาม เมื่อกี้บอกเดือนห้าสุกพอดีนะได้ได้กลิ่นเหล้าหอมเลยนะ อืม ไก่ซิกงิกครับ โดยเชฟไอรีนอืมถ่ายแล้วมาครับ มาดูด้านนี้ฮะ ไก่ซิกงิกนะครับ อบด้วยเหล้าบ๊วยดองนะฮะ ที่เราทำเองนะนี่ไก่โหดูสภาพหนังนะ ไม่ได้ไหม้นะ มันกรอบมากอ่ะ กรอบนอกนุ่มในเห็นไหมฮะโอ้โหนะนี่ฮะเตาดีด้วย เห็นไหมนะเห็นไหมสุกไหมเห็นไหมฮะ
สุก
อืมโอเค เดี๋ยวไปลองชิมมาดูนะครับ ด้วยมาอันนี้ให้เชฟไปดินก่อน
อ่ากาวปิด
โทรศัพท์มัน อย่าเพิ่งแป๊บนึงลูก
โอ้กล้องสวยนะเลยน้ำถามกรอบเนี่ยกล้องสวยมากเลย
ทำไมอ่ะคุณทำไมเนี่ย สวัสดีครับ หลังจากที่เราทำอบกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเตาดีมาก เมนูไก่ซิกนิก เรามาดูเนื้อข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะตรงน่องไปเลย อือหือนะดูเนื้อกันโหแม่งเอ้ยจ้ะอันนี้หมักหมักด้วยเหล้าบวยด้วยนะครับเนี่ยกลิ่นเหล้านี่หอมมากเลยนะกลิ่นเหล้านี่เด่นขึ้นมาเลยฮะโอเค นะ ดูกัน ไก่ในเนื้อสดครับ โอ้โห สวยมาก อือหือดู
ขอน้ำหน่อย
นี่แก้วมันยากเนี่ยอ่ะ อาจารย์ให้ยาแอร์นี่ครับ ไก่ซิกนิกโอเค ถ้าผมชิมก็เดี๋ยวหาว่าผมโม้นะฮะ จะมีคนชิมให้ครับ คุณโอมครับ ชิมแล้วบอกด้วยนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงครับ
ต้องเก็บฟันอยู่
ไม่เป็นไรลองชิมลองชิม
หืม มันหอมมาก
หอมไหมหอมไหมอ่า อือหื
หืม
อรสชาติเป็นไงครับ
ต้องจิ้มน้ำจิ้ม ต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วยถึงจะอร่อยคู่กัน
หืม ต้องกินแบบไม่จิ้มก่อนไง
จิ้มหน่อยๆก็ได้
อ่า อ่ะ
จิ้มนิดๆก็ได้
โอเค โอ้โหจิ้มแจวไก่ซิกนิก
อร่อย
นี่น้องนี้คุณเลยนะเนี่ย
อร่อยมาก
อื้อหือดูหนังดูหนังดูหนัง ดูหนังเป็นไงครับหวานหวานๆไหม
หืม หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ รสชาติไก่เป็นไงครับ โดยรวม
อร่อยมากครับอื้อหือกลิ่น
โอเคครับ
กลิ่นบ๊วยอ่อนๆนี่มันใช้ได้มาก
แน่นอนนี่ฮะบวย
ขอขวด
เสร็จแล้วครับ ไก่ซิกงิกครับ ที่เห็นดำๆนะฮะ นี่คือน้ำผึ้งครับ ได้ความหวานของน้ำผึ้งเดือนสิบสามเมื่อกี้บอกเดือนห้าสุกพอดีนะได้ได้กลิ่นเหล้าหอมเลยนะ อืม ไก่ซิกงิกครับ โดยเชฟไอรีน สวัสดีครับ หลังจากที่เราทำอบกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเตาดีมาก เมนูไก่ซิกนิก เรามาดูเนื้อข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะตรงน่องไปเลย อือหือนะดูเนื้อกันโหแม่งเอ้ยจ้ะอันนี้หมักหมักด้วยเหล้าบวยด้วยนะครับเนี่ยกลิ่นเหล้านี่หอมมากเลยนะกลิ่นเหล้านี่เด่นขึ้นมาเลยฮะโอเค นะ ดูกัน ไก่ในเนื้อสดครับ โอ้โห สวยมาก อือหือดู
ขอน้ำหน่อย
นี่แก้วมันยากเนี่ยอ่ะ อาจารย์ให้ยาแอร์นี่ครับ ไก่ซิกนิกโอเค ถ้าผมชิมก็เดี๋ยวหาว่าผมโม้นะฮะ จะมีคนชิมให้ครับ คุณโอมครับ ชิมแล้วบอกด้วยนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงครับ
ยังเก็บฟันอยู่
ไม่เป็นไรลองชิมลองชิม
หืม ดูหอมมาก
หอมไหมหอมไหมอ่าอือหื
หืม
อรสชาติเป็นไงครับ
ต้องจิ้มน้ำจิ้ม ต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วยถึงจะอร่อยคู่กัน
หืม ต้องกินแบบไม่จิ้มก่อนไง
จิ้มหน่อยๆก็ได้
อ่า อ่ะ
จิ้มนิดๆก็ได้
โอเค โอ้โหจิ้มแจวไก่ซิกงิก
อร่อย
นี่น้องนี้คุณเลยนะเนี่ย
อร่อยมาก
อื้อหือดูหนังดูหนังดูหนัง ดูหนังเป็นไงครับหวานหวานๆไหม
หืม ปล่อยเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ รสชาติไก่เป็นไงครับโดยรวม
อร่อยมากครับอื้อหือกลิ่น
โอเคครับ
กลิ่นบ๊วยอ่อนๆนี่มันใช้ได้มาก
แน่นอนนี่ฮะบวย
ขอขวด